สวัสดีนะคะทุกคนเนาะวันนี้พบกับช่อง herbdy channel เช่นเคยนะคะวันนี้จะมาทำคลิป What's on my iPad นั่นเองนะคะทุกคนเนาะก็คือ จะมาดูว่า iPad เราอะ iPad เครื่องนี้มีแอปอะไรบ้างนะคะทุกคนที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะ แล้วก็แอปที่เราใช้นะ แล้วก็บางคนที่คลิปที่แล้วที่ทำคลิป Unbox ipad gen 8 ไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามท้ายคลิปนี้นะให้นะคะทุกคน ก็คือ iPad เราก็จะทำการอัดหน้าจอให้นะเราจะขึ้นทางด้านนี้ให้นะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะ อัดหน้าจอแล้วนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้า notification ของเรานั่นเองเนาะก็คือมีแค่นี้เลยแบบจริงๆนะ ก็คือ wallpaper เราก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยเลยทุกคน แล้วก็ปัดลงมาก็จะเป็นหน้าแบบ หน้าแอปอะทุกคนเนาะแล้วก็ปัดทางด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าแบบ widget เนาะก็จะแบบบอกรายละเอียดอะไรแบบนี้นะทุกคน แล้วหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่แอปเขาให้มาของ Apple นะ ยกเว้นโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะทุกคนเขาว่าโฟลเดอร์การทำงานนะ ก็คือเราจะโหลดเพิ่มนั่นเองเพิ่มขึ้นมา ข้างในก็จะมีแอป ibisPaint นั่นเองเนาะก็คือแบบให้น้องมาวาดรูปนะอ่ะเราจะเปิดผลงานน้องให้เราดูเนาะ อันนี้จะเป็นผลงานน้องของเรานั่นเองนะ ที่เราฝึกได้มาใหม่ ๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบฝึกวาดอะไรอย่างนี้เนาะก็คือยังไม่ชินอ่ะบอกไว้ก่อนเนาะตอนมาใหม่ๆบางคนก็บอกแนะนำให้เราแบบว่าไปติดฟิล์มกระดาษ เพื่อที่จะเขียนง่ายขึ้นไม่ก็ฟิล์มกระจกมันก็จะลื่นๆทุกคนแต่ว่าส่วนแต่ก็คือไม่ได้ส่วนตัวแล้วก็คือแบบไม่ได้ติดฟิล์มเลยเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรยังไม่มีตังค์ติดฟิล์มไม่มีตังค์ซื้อเคสนะคะ ทุกคนเนาะ อะไรอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นการทำฟิลเตอร์ IG ของเรานั่นเองนะคะทุกคนเนาะที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นการทำในฟิลเตอร์ IG เนาะเป็น makeup ของส่วนของลิปสติกนั่นเองเนาะ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆเนาะส่วนแอป Procreate ก็จะเป็นแอปที่ทุกคนถามเข้ามาเมื่อคลิปที่แล้วว่าซื้อมาถาวรไหม ก็คือซื้อมาราคา 299 บาทได้ถาวรนะคะทุกคนแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่น้องเราวาดรูปนะคะทุกคนแต่ว่ายังวาดไม่เสร็จนะแล้วก็ให้ทุกคนมาดูก่อนเนาะรูปนี้เลยนะ ก็คือแบบการลงสีก็คือสำหรับส่วนตัวที่ว่าน้องวาดรูปสวยมากคน แล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจ Facebook Fanpage น้องฉันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นทางด้านนี้ให้นะ ติ้ง ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ก็คือจะลงผลงานที่น้องเราวาดรูปไปนะคะ ทุกคนหรือว่าใครจะทำอะไรอะปกช่องใครอยากทำ YouTube อะไรเงี้ยก็ ลองติดต่อน้องฉันมาได้นะคะ ทุกคนน้องฉันอะช่วงแรกทำให้แบบฟรีแบบเป็นประสบการณ์ก่อนนะคะ อ่ะต่อไปเนาะ แอปแรกก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ต่อไปก็เป็นแอป Concept มั้งหรือเปล่าเนาะอันนี้ฉันโหลดส่วนตัวฉันโหลดมาเองนะคะทุกคนว่าโหลดมาแบบวาดรูปเป็นแบบปัญญาอ่อนนะคะ ทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่าปัญญาอ่อนจริงทุกคนดูสิ มันสวยไหมอ่ะ ก็คือแบบนี้เนาะเนี่ยทุกคนอ่ะทุกคนถามว่าเออปากกาแท้ควรซื้อปากกาแท้หรือปากกาปลอมเนาะแนะนำให้ซื้อปากกาแท้ดีกว่าเพราะว่ามันแบบ อ่ะทุกคนดูนะเผื่อหน้าจอเนี่ยจะไม่เห็นแรงกดเนาะจะขึ้นไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะ ต้องผ่อนแสงหน้าจออีก อันนี้นะ ทุกคนเห็นปะอันนี้คือการลงสีแบบเบาๆกดแรงๆก็แบบนี้นะคะ ทุกคน คือมันใช้แรงกดอ่ะสมมตินะ กดนี่คือกดแล้วนะ สีอ่อนๆนะ กดแรงๆเข้มๆก็แบบนี้อ่ะ เห็นปะทุกคนไม่ต้องกลัวมันพังนะ ตอนแรกเราก็กลัวมันพังกันก็กดแรงมาก แต่มันคือรองรับน้ำหนักการกดเข้มเบานั่นเองนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ Apple ให้มาเนาะ ส่วนบาร์ด้านล่างนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ ก็จะมี iMessage Safari Mail ไฟล์ Pinterest นะคะ ทุกคนทีนี้ก็เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ทุกคนที่เราแนะนำใน What's on my phone นั่นเองนะคะ ก็คือแบบ เอาไว้ดูแบบนี้ทุกคนดูรูปภาพหา wallpaper หาแบบว่า หาแนวคิดแต่ทุกคนเอาง่ายๆเนาะแบบแนวอะไรอะแต่งห้องก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะเออ คือแบบแอปนี้มันดีอะจริง ต่อไปก็เป็นแอป Instagram นั่นเอง Instagram ของดิฉันนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Instagram herbdy herb.y ฝากกด follow ด้วยนะคะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์รูปภาพด้วยนะคะทุกคน <laughs> งงมากฝากจริงเลยแหละ หน้านี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนส่วนมากก็ไม่ได้ใช้เลยเลยเนาะ หน้าต่อไปก็เป็นหน้านี้นะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะเป็นหน้าแถบแรกอันแรกนะคะทุกคนก็คือเราไม่ได้ใช้เลยเนาะ ก็เป็นอันที่ Apple เขาให้มาบรรทัดที่ 2 ก็มี GarageBand Keynote Number Page ส่วน iMovie ทุกคนก็คือแบบว่าหลายคนก็คือแนะนำเข้ามามากเลยนะคะคุณว่ามันตัดต่อวิดีโอดีมากเลยนะ ส่วนตัวเราก็คือแบบไม่ได้ใช้นะ แนะนำส่วนตัวก็คือชินกับการตัดต่อในคอมมากกว่านะคะทุกคน ต่อไปก็เป็นแอป YouTube ทุกคนแล้วก็กดฝากติดตามช่อง Herbdy Channel ด้วยนะคะทุกคน ใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็เป็น TikTok นั่นเองนะ TikTok เราก็คือไม่ได้ล็อกอินเข้ามาใน iPad นะ เพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์มากกว่านั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือโหลดมาเฉยๆเนาะ ไม่รู้กันว่าโหลดมาทำไมงงมาก ต่อไปเป็น Facebook Facebook อันนี้ก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ ทุกคนก็สามารถกด add friend มาได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะรับทุกคนเลยนะ แล้วก็มี Facebook Fanpage ก็ herbdy.style นั่นเองนะคะ เอาออกไงอะ ออกก่อน ต่อไปก็เป็น Netflix อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็ส่วนมากก็ เอาไว้ดูใน ทีวีมากกว่าเนาะเพราะมันจอใหญ่กว่าเนาะต่อไปเป็น Drive Drive อันนี้ก็เอาไว้แบบว่า ส่งไฟล์ทุกคนแบบอัพขึ้นคลาวด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอัพขึ้น Google Drive แล้วก็โหลดเข้ามาในโทรศัพท์แล้วก็ไปโหลดในคอมก็ได้นะ คือแบบ อัพโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดอ่ะเออนั่นแหละ งงไหมงงเนาะพูดแล้วงงเอง ต่อไปเป็น Line Camera นะคะทุกคน Line Camera นี่เป็นแอปที่เราทำปกคลิปนั่นเองนะคะทุกคนคือแบบ แอปนี้มันปังเนาะอ่ะสมมติ ว่าเป็นรูปนี้สมมติเราเลือกรูปนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็กดคำว่าแต่งรูปนะ แล้วก็สามารถกดที่อ่ะ pen นะคะ ทุกคนกดที่หัวปากกาแปรงอะไรได้นะ สมมติอ่ะแล้วก็กดสมมติสมมติไปเรื่อยเนาะ เออพูดงงเงี้ยก็สามารถเขียนได้อ่ะเลือกสีก่อนฮัลโหลงงมาก งงตัวเองไม่ไหว เอ้ามันเลือกสีตรงไหนทุกคน อ๋อ เลือกสีตรงนี้เนาะ <laughs> พูดเองงงเองแล้วตูงว่า ทุกคนก็คือแบบแอปก็คือแบบประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นสีธรรมดาแบบนี่แบบเรืองแสงนีออนอะไรเงี้ยแบบเส้นปะ คือมันเยอะมากเราชอบใช้แบบนีออนสมมติเป็นสีนี้ แล้วก็เขียนหัวใจอะไรอย่างนี้ทุกคน ตามลายมือเลยนะคะทุกคนลายมือไม่สวยก็แบบได้ประมาณนี้เนาะ สมมุตินะสมมุติ ต่อไปก็เป็น Shopee นะคะทุกคน Shopee แล้วก็โหลดมาแบบเอาไปช้อปปิ้งเพราะมันจอใหญ่กว่าโทรศัพท์ถึงแม้มันจะไม่เต็มจอก็เถอะเนาะแต่มันก็ใหญ่กว่าโทรศัพท์อะทุกคน ต่อไปเป็นแอปขายดีนะคะ ทุกคนก็ แล้วโหลดมาเฉยๆเนาะเอาไว้ให้เผื่อแม่ใช้ในแอปนี้มั้งนะทุกคนประมาณนั้นเนาะแต่ก็ไม่ได้เข้าเลยเอาดีๆ ต่อไปเป็นแอป LINE แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่แอปนะคะ ทุกคนมันเป็น Safari เนาะแบบว่าโหลด เรียกว่าอะไรอะ โหลดเว็บเข้ามาไว้ในเนี้ยทุกคนโหลดไม่ได้โหลดเว็บเป็นหน้าเพจเนาะเป็น Seller Center ใครที่ขายของใน Lazada ก็ต้องมีอันนี้นะคะ ทุกคนเป็น Lazada Seller Center นะคะ ทุกคนเนาะ ต่อไปแอป Polar นั่นเอง Polar นี่ก็คือยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเป็นแอปแต่งรูปนะ ก็คือใช้ยากยังใช้ไม่เป็นเนาะ ส่วนมากจะใช้แอป Lightroom นะเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อไปเป็น Canva ทุกคน Canva ก็คือเป็นแอปที่เราแนะนำไปเป็นหลายแอปหลายรอบมากๆนะ เนี่ยทุกคนแล้วก็คือแบบแนะนำไปเยอะหลายรอบมากใน What's on my phone แล้วก็แนะนำไปแล้วเนาะ ก็คือแบบว่าเอาไว้ออกแบบหน้าปกคลิป YouTube ช่อง YouTube ปก หน้าปก Facebook อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ใช้แอป Canva นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นแอป PicsArt PicsArt แล้วก็เพิ่งทำใช้แอป PicsArt นี้ในการทำคลิป Unbox นั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ก็คือแบบจะทำให้ดูนะ อ่ะสมมุติ เป็นรูปนี้ โฆษณาเด้งอ่ะสมมติเราก็ใช้รูปปกคลิปนี้คือเราใช้แอปนี้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็สลับสลับกันบางคำบางคลิปก็ทำในโทรศัพท์ บางคลิปก็ทำใน iPad นะหน้าปกนะคะทุกคนแต่ว่าการตัดต่อคลิปส่วนมาก เกือบทั้งหมดเราตัดต่อในคอมนั่นเองนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวว่าจะลองมาตัดต่อใน iMovie ดูนะถ้าทุกคนอยากดูเนาะว่าจะลองฝึกเหมือนกันว่ามันตัดต่อง่ายดี แต่ว่าแอปเนี้ยคือเราไม่ได้ใช้มือเขียนนะคนเพราะว่าลายมือเราไม่สวย แอปเนี้ยเราใช้ลายมือใช้เขียนแค่ตรงแซ่ๆแต่ทุกคนเห็นปะ อาจจะเปลี่ยนสีให้ดูนะ เนี่ยตรงเอ้ยเปลี่ยนสีไงก่อน อ๋อฉันใช้ไม่ค่อยเป็นตรงแซ่ๆตรงเนี้ยทุกคน เราใช้ Apple Pencil เขียนที่เหลือตรงคำว่า ipad gen 8 เราใช้ไอเนี่ยทุกคนคำว่า ข้อความอ่ะทุกคนเห็นปะข้อความสมมติเราก็พิมพ์ว่า herbdy.y เนาะ อ่ะสมมติ ติ๊กถูก แบบนี้ทุกคนแล้วก็มาเลือกฟอนต์ได้มันมีฟอนต์ให้เห็นไหมทุกคนเห็นปะมันเยอะมาก เอาดีๆ เราก็เลือกอันที่เราชอบนะคะ ทุกคนสมมติว่าเป็นอันนี้เนาะเราก็ซูมให้แบบประมาณนี้ แล้วก็หมุน ให้มันพอดีนะคะ ทุกคนเราก็เลือกสีได้เห็นปะ เลือกแบบอันนี้ได้เราก็เลือกสีขาวแบบเต็มๆอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์ เออใช่ สติกเกอร์แบบปังมาก อ่ะสมมติทิ้งก่อน สติกเกอร์แอปนี้ก็คือแบบเยอะมาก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 ถึงมากที่สุดนั่นเองนะ ก็คือสมมติว่าพิมพ์คำว่า cute เนาะ น่ารัก อ่ะสมมติแบบหาสติกเกอร์แบบน่ารัก สมมติว่าเป็นรูปหัวใจ เอ้ย อันนี้มัน Pro ไม่ได้ทุกคน มันมีรูป Pro เราต้องเสียตังค์เนาะ แล้วแบบฟรีเพราะเราไม่มีตังค์นั่นเอง สมมติว่าเป็นอะไรดี อันนี้ มันก็กำลังดาวน์โหลดแล้วก็แบบโหลดมาวางได้แบบนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แอปมีประมาณนี้แหละ <laughs> งงปะ พูดยาวมากเอาดีๆ ต่อไปเป็นแอปเครื่องคิดเลข เออ เครื่องคิดเลขทุกคน ฉันงงมากใน iPad มันมีโหลด ตอนซื้อมาไม่มีเครื่องคิดเลขให้ทุกคน เราต้องไปโหลดแอปเครื่องคิดเลขมาเอง งงปะ หรือว่าฉันกดไม่เป็น หรือว่าอะไรไม่เป็นสักอย่างนี่แหละ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คือแบบไม่ได้ใช้ iPhone ไง ก็เลยโหลดเครื่องคิดเลขลงมาเนาะ แล้วก็มีแอป Eraser อันนี้ก็มีแอปที่ฉันเคยรีวิวใน What's on my phone ไปแล้วเนาะ ก็กลับไปย้อนดูได้ ต่อไปเป็น Lightroom อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะทุกคนในแอปแต่งรูปแล้วก็ What's on my phone ก็เคยทำไปแล้วเนาะ กลับไปดูย้อนดูได้นะทุกคน ต่อไปแอป View เนาะ อันนี้จะเป็นแนวนอนเหรอ แอป View ก็เอาไว้ดูหนังอะทุกคน แต่ว่าโหลดมาเฉยยังไม่ได้ดูเลยนะ เนาะ ต่อไปเป็น Share It นะทุกคน Share It อันเนี้ยเอาไว้แชร์จาก iOS แต่ไป Android นะคะทุกคนเนาะ อย่างเช่นจาก iPad ไป Samsung ไป Oppo ไป Vivo อะไรอย่างนี้เนาะ เออ เพราะว่าจากปกติมันส่งไม่ได้ไง มันส่งผ่าน AirDrop กับ iPhone ด้วยกัน ฉันก็เลยโหลดแอปนี้มาเพิ่มเนาะ เอาไว้ส่งคลิปอะไรอย่างเงี้ย ที่ฉันตัดต่ออะไรอย่างงี้เนาะ เออ ประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็มีอยู่เกมหนึ่งนะคะทุกคน ก็คือเป็นเกม pubg เนาะ เดี๋ยวฉันจะเข้าให้ดูแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ติดเกม pubg มาก เพราะว่าชอบเล่นมากๆทุกคน เดี๋ยวฉันจะเข้าให้ดูเนาะ เรามันเข้าก่อน มันช้านิดนึงเนาะ มันไม่ได้ช้าหรอก มันเร็วมากทุกคน เอาดีๆ ก็คือเล่นแบบไม่มีค้างเลยนะ ทุกอย่างเร็วมากทุกคน ก็คือแบบไม่มีกระตุกเลย อ่ะมาแล้ว ทุกคนใครอยากเล่นก็มาแอดกันได้นะ <laughs> งงปะ เนี่ยทุกคนเห็นปะอันเนี้ย นี่เลยทุกคน นี่คือตัวดิฉันเอง นี่นะทุกคน แล้วกราฟิกที่ฉันตั้งก็คือไม่ได้ตั้งเยอะเนาะ เพราะว่าแบบว่าจะได้ยิงศัตรูง่ายๆเนาะ ตั้ง HDR ใช่ไหม มันก็จะแบบได้ Ultra เนาะ ส่วน Ultra HD ต้องดาวน์โหลดนะ แต่ว่าฉันไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะทุกคน ก็ใช้แบบดีไปก่อน เพราะว่ามันจะไม่บังนะ ยิงง่ายเนาะ คืองงปะ ฉันพูดแล้วฉันเริ่มงงแล้วทุกคน อะ เริ่มงงแล้ว ก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะหมดแล้วทุกคนมันมีอยู่แค่นี้แหละ เครื่องฉันอะ <laughs> งงปะ เครื่องก็มีอยู่แค่นี้แบบจริงๆนะทุกคน อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเนาะ ส่วนคำถามว่าที่ถามว่าซื้อที่ไหนเนาะเราซื้อที่ศูนย์ AIS Cirinet นะคะทุกคนเนาะ ก็คือใครที่ใช้ซิม AIS อยู่จะมีส่วนลดของ AIS Hot Deal ทุกคนพิมพ์คำว่า AIS Hot Deal นะคะทุกคนเนาะก็จะเจอกับพิมพ์ว่า iPad AIS Hot Deal เนาะก็จะเจอเลยใครที่มีลูกค้า AIS อยู่ใช้รายเดือนนะคะทุกคนเนาะก็ลองไปดูโปรโมชั่นได้เนาะน่าจะประมาณ 600 ขั้นต่ำน่าประมาณ 600 หรือว่า 600 กว่าบาทเนี่ยทุกคนก็ลองไปดูจำไม่ได้เนาะก็จะลดไปประมาณ 2,000 มั้งเออไม่รู้ทุกคนต้องลองกดไปดูอ่ะฉันจำไม่ได้อ่ะ แต่ที่ฉันซื้อมาก็ประมาณ 14,800 นะคะ ประมาณนั้นเนาะประมาณนี้แหละฉันจำไม่ได้แม่นอะแต่ว่าไม่เกิน 15,000แน่นอนที่ฉันซื้อมาเนาะ ซื้อคู่กันนะ ซื้อแบบ iPad 128 กิกกับ Gen 8 แล้วก็ Apple Pencil เนาะฉันได้ราคาไม่เกิน 15,000ทุกคนก็คือประมาณ 14,800 ประมาณนี้นะ ประมาณนะทุกคนก็ลองไปกดดูนะ ใครที่ใครใช้ AIS อยู่แล้วก็ลอง ไปดูได้เลยนะคะทุกคนเนาะที่ศูนย์ AIS Cirinet นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ